สุดยอดผลงาน Needle Felt เพียงแค่ใช้เข็มจิ้มกับขนแกะก็สามารถทำศิลปะแสนสมจริง และน่ารักมากๆ รับรองคุณจะชอบ Needle Felt อย่างแน่นอน อะไรของกูเนี่ย สวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผมจิมสุริยะ Needle Felt มันคืองานฝีมือทุกคนผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรเอาเป็นว่าเขาบอกว่ามันน่ารัก และสามารถทำออกมาให้มันดูสมจริงมากๆ ใช่ครับ หน้าตาแบบนี้เลย มันไม่ใช่ตัวจริง ๆ มันคือทำจาก Needle Felt วันนี้เราจะมีทั้งคลิปวิดีโอแล้วก็แบบรูปภาพเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไง แต่ถ้าใครเคยเห็นและชอบแนวนี้ฝากกดไลค์ให้กับเราด้วย แล้วไปดูกัน ลองเดาไปพร้อมกันครับว่าคืออะไร ผมว่าต้องเป็นตัวละครที่เราคุ้นตากันอยู่แล้ว สิงโต ไม่ใช่ ดูสิ จากก้อนเล็กๆธรรมดา หนูแฮมสเตอร์ โอ้อย่างกำลังกินถั่วเนี่ยอู้แล้วขังน้องอู้น่าสงสาร ไม่ใช่ตัวจริงนะ นี่ก็คือตัวอย่างครับผม ถ้ามันไม่มีแบบอยู่แล้ว ความคิดสร้างสรรค์และความอดทนก็ต้องเยอะด้วยนะ อันนี้เริ่มจากสีชมพู ผมเดาว่าเป็นหมูได้ไหม น่าจะเป็นหมูนะ บางทีเขาก็ทำจากตัวละครที่เราเคยเห็นกันนะครับ หมูปะ ใช่ ไม่หมูก็วัว แต่วัวที่ไหนจะสีชมพูอ่ะ นี่ไง จิ้มจิ้มจมูก ใช่แล้ว ดูน่ากลัวเนาะ วัวเหรอ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรอ่ะทุกคน เดาถูกกันหรือเปล่า และแบบนี้ทำเป็นกวางครับ ดู detail ขนตาสิทุกคน เขาเรียกว่ารูปทรง realistic นะครับ เป็นงานศิลปะที่หลายประเทศเนี่ยเขาให้เด็กทำ ซึ่งประเทศเราเย็บผ้ายังไม่ผ่านเลยทำแบบนี้จะผ่านไหมเนี่ย <laughs> ทำเป็นกระต่ายน้อย เห็นน้องมองหน้าแบบนี้รู้เลยว่าจะพูดอะไร นายเข้าใจผิดแล้วล่ะ ฉันนี่แหละ คือ Needle Felt ทำเป็นใบไม้ หนอนเหรอ ไม่ โอ้ทำเป็นที่วางแก้ว แล้วมีตัว snail อยู่ข้างๆกำลังยิ้มให้ นั่นแหละครับที่ผมหมายถึง <laughs> ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย นี่คือทำจาก Needle Felt นะครับ จากฝีมือ realistic สมจริงสุดๆ อย่างกับรูปปั้นเนี่ยอยากรู้จังเลยว่าเขาใช้เวลาทำเท่าไหร่ โอเค จิ้มจิ้มก้อนสีขาว ตุ๊กตามูมิน รู้เร็วมาก ใครที่ชอบมูมินนะครับ ต้องชอบภาพนี้แน่นอน โอเค ปั้นจากก้อนๆ แล้วก็ค่อยจ้ำให้มันเป็นกลมๆ อ๋อ ผมเคยดูนะครับ แบบนี้เนี่ยทุกคนน่าจะเคยเห็น น้องน่าจะเป็นหมาชิบะใช่ไหมหมาของญี่ปุ่นนะครับ แก้มอมชมพูน่ารัก มีคิ้วนิดนึง เป็นหนูน้อยหมวกแดงเลย นี่ได้แล้ว เริ่มจากสีเทา เห็นภาพด้านหลัง Spirit Away อย่างแน่นอน ใช่ มีน้องอีกาด้วย นี่คือตัวละครที่ร่วมไปด้วย น่ารัก ไม่รู้ว่าเขาจะขายกันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดการขนส่งไม่ดีอ่ะ ตุ๊กตามันอาจจะแบนได้ โอเค ขาวๆยังเดาไม่ได้นะ แต่มีสีส้มๆ อาจจะเป็น fox ปะไม่ใช่ fox ไม่น่ากลมขนาดนี้ หรือใช่ โคอาล่าแดงเหรอ หมีแดง สวมหมวกด้วย <laughs> น่าจะใช่นะ น่าจะเป็นหมีแดงที่มันยกแขนขึ้นอย่างเงี้ย เวลามันเจอศัตรูแล้วแบบ เขาใบ้อยู่ด้านหลังนะ แต่บางเรื่องผมก็ไม่รู้จริงๆอ่ะ เป็นวัวครับ น้องวัวนะ มีสตรอเบอรี่อยู่ตรงกลาง น่ารัก โอเค เขารับจ้างทำ อ๋อ มันก็จะมีวิธีการป้องกันการบี้บดอยู่แล้วเนาะ เราก็คิดแค่ว่าเขาใส่ลงไปเฉยๆอะก้อนมันใหญ่มากเลยนะ คือทำหน้าก่อน อะไรอะ คุ้นๆมากเลยอะ คือถั่วแอลมอนด์เหรอ แครอท ขอโทษครับ มันคือแครอทนะครับ <laughs> เอาแล้วก็ไม่บอก ฉันหิวแอลมอนด์นี่นา ใครชอบแครอทบ้าง แอลมอนด์กับแครอทก็เลือกแอลมอนด์ก่อนแล้วปะโอเค อีกหนึ่งอันมี3สี หมูเหรอ เริ่มจากหน้ากลมๆก็คิดว่าเป็นหมู สุดท้ายเป็นผึ้ง เพิ่งรู้ว่ารักคนดู ขอบคุณนะครับที่กดไลค์ให้กับคลิปนี้ จิ้มจิ้มจิ้ม โอเค นี่เป็นตุ๊กตาโดเรมอนปะ โปเกมอน พูดผิด น่ารักดีไม่รู้จักชื่อครับ โอเค นี่แหละ เอาทำผสมปูนปลาสเตอร์ด้วย แล้วก็มา ทำหน้านะครับ ขนหน้า ใช่ นี่คือ The Fox สุนัขจิ้งจอกนั่นเอง อุ้ย ทำไมตาแบ๊วจัง ไม่เห็นน่ากลัวเลย ต้องมีการลงสี อ๋อ นี่คือคุณลุงจิ้งจอกนะหนู แผงคอใช่ต้องมีนะ เดี๋ยว ทำไมจิ้งจอกตัวนี้มันคุ้นๆ อาจจะเป็นตัวละครใน LOL หรือเปล่า ใครรู้ฝากคอมเมนต์ด้วยนะ ฮิโมจิ ผมเดาว่าเป็นสุนัขครับ แบบเนี้ย น่าจะเป็นน้องหมานะ ไม่ใช่ น้องหมี โอเค ทำไมเขาทำหน้ากลมๆกันหมดเลยอะหรือน้องหมา <laughs> ผมเริ่มไม่รู้แล้วครับ อะไรก็ไม่รู้ เริ่มจากก้อนใหญ่ๆ มีขา ดูสิทุกคน มันคืออาราปาก้าอย่างแน่นอน ผมเห็นปากน้องแล้ว น่ารัก ตั้งได้ด้วย แต่กอดไม่ได้นะครับ เสียดายอยู่อย่างเดียว เวลาเรามีสัตว์เลี้ยงแล้วได้รูปความรู้สึกมันดีมากนะทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนมองว่าภาพนี้น่ารักหรือเปล่า เป็นน้องหมูเพิ่งคลอดออกมาด้วยนะครับ ถ้าเป็นลูกหมูแคะสีชมพูคาดดำอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่าน่ารัก แต่ขาวๆมันดูเหมือนหมูปกติเกินไปอ่ะ ตัวนี้ก็สีขาวเหมือนกัน เป็นตัวมิง สังเกตต้นไม้นะครับ กิ่งไม้ด้านล่างเนี่ย ไม่แน่อาจจะเป็นเข็มถักเหมือนกันนะ อาจจะใช้เข็มถักเหมือนกัน ตุ๊กตาหนูที่ถูกขังอยู่ในหลอดแก้ว น่าจะเป็นพี่คนเดิมเลย แต่เป็นหนูตัวเล็ก มองๆไปแอบน่าสงสาร <laughs> แต่ถ้าฝุ่นจับแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ได้เป่าฝุ่นเลยนะ น่ากลัวมาก ใครที่ชอบกบก็น่าจะชอบเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ด้วย แต่ผมก็ไม่เอาดีกว่า <laughs> อ๋อ ยังไม่ทันได้เดาเลย น่าจะเป็น Flappy Bird หรือไม่ก็เป็ด อุ้ยถือมีดด้วย <laughs> จะบอกว่าน่ารัก แต่ถือมีดขนาดนี้ กลัวแล้วจ้า จากเรื่องฮอลค์นะครับ อันนี้เป็นตัวไฟนะ วิญญาณปีศาจไฟ คุณน่ารักมาก สั่งให้ทำอะไรก็ทำได้ โอเค เอาก้อนๆออกมา มันเริ่มจากอย่างนี้จริงๆนะทุกคน ด้านหลังสังเกตครับ มีตัวละครที่ทุกคนชอบด้วย จิ้ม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  ทำอะไรอะโปเกมอนผมไม่ค่อยรู้จักชื่อเลย <laughs> รู้แต่ปิกาจู รังผึ้งเหรอ ทำได้เหรอ ถามจริง อู้น่ารักมาก อยากเล่นเกมปลูกผักเลยอะที่ว่าเราไปเอาของจากรังผึ้งอะก็จะได้น้ำเอาไปขายได้ตังค์200อะไรแล้วก็มีผึ้งที่เขาทำมาอยู่แล้ว ปิกาจูนี่ไง หัวกลมมาก เขาบอกว่าอยากให้กลมเนี่ยต้องใช้เวลานานมากนะครับ <laughs> กลมขนาดนี้กลมเกิน สีเหลืองๆแบบนี้ก็ต้องเป็นปิกาจูอยู่แล้วปะ ไม่ใช่ ตัวอะไรอะ ปลา <laughs> มันมีตัวนี้จริงเหรอ นี่ไงทำเป็นแฮมสเตอร์ น่าจะมีน้องๆเขาขอมานะครับ พี่คนนี้ก็เลยทำให้ จิ้ม น่ากลัวมาก นี่มีโครงเหล็กนะ เพราะต้องใช้ยืนนิดนึง วู้เหมือนจริง ผมว่าถ้ามีสักร้านหนึ่งที่เขารับทำนะ แกะแบบมาจากตัวจริงๆอ่ะ วุ้ย ต้องขายดีแน่ๆเลย กลมๆแบบนี้แพนกวินชัวร์ โอเค น่ารัก โอ้ย มีหมวกด้วย ถือเค้ก แพนกวินธรรมดาก็น่ารักอยู่แล้ว นี่ต้องถือเค้กด้วยเหรอ โอเค เขียวๆ จะมีสักตัวที่ผมรู้จักไหม พี่เขาทำเกี่ยวกับโปเกมอน <laughs> นี่ไง ตัวหลักครับผม ขอเรียกชื่อว่าเซนิกาเมะ มันคือตัวอะไร เซนิกาเมะมันเป็นธาตุน้ำทุกคน จริงๆผมหมายถึงปูบาซอนั่นแหละ ชื่อภาษาญี่ปุ่นมันคือฟูชิงิดาเนะ เป็นไงล่ะ ความรู้โปเกมอนของผมน่ะ เริ่มจากก้อนขาวๆ เข็มแบบ4ซี่เลยนะ คือต้องจิ้มเยอะมากๆเลยครับ ถ้าเข็มเดียวๆอ่ะยาก ทำเป็นอะไร จะเป็นสัตว์หรือจะเป็น ของใช้ เครื่องใช้ต่างๆ น่าจะเป็นกบนะ น้องกบน้อยนะ เห็นหัวแหละ กบแบบเนี้ยใช้ได้ แต่กบแบบสมจริง realistic อ่ะ ไม่เอา <laughs> มันจะน่ากลัวเกินไปปะอ้าวไม่ใช่กบเหรอ อ๋อ น้องเป็นแอปเปิล ตัวละครจากมาริโอโทสครับ แค่นี้ก็น่ารักแล้วจริงๆ ถามว่ารูปทรงจะออกมาสมจริงขนาดนั้นไหม ผมว่าคล้ายๆ แล้วก็พอเดาได้นะ ลุยจิ เอาจริงชอบตัวละครที่มันตัวเล็กๆ
มากกว่านะ ถ้าเกิดแขนขายาวเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบมันยาวเกินหน้าตา มันแย่งซีนอะ
และกล่องสุดท้ายคือ มาริโอชัวร์ ใช่ไหม ใช่ ตื้อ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  <laughs> น่ารักนะครับ ก็นั่นแหละครับทุกคนดูมาถึงขนาดนี้ฝากกดไลค์ด้วย ถ้าทุกคนชอบคลิปแนวนี้อยากกดติดตามช่องของเราฝากกดทุกอย่างไว้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า รักทุกคนเหมือนเดิมไม่ดราม่านะครับ